ย
ชื่อนิสา
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาวรสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงกวาค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
เลขศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
สี่ค่ะ
หมู่ที่
สามค่ะ
ตำบลอะไรครับ
หัวป่าค่ะ
มันหน้าเป็นไง
อำเภอ
พรหมบุรีค่ะ
จังหวัด
สิงห์บุรีค่ะ
วันนี้จะมาร้อง
อายุ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
แปดปีแล้วค่ะ
แปดปีอาจะมาร้องเพลงฉ่อยพระคุณแม่อ่ะเชิญเลย
อ่าแล้วเพลงไอ้ค่าน้ำนมอ่ะ
โอ้
ขาน้ำ
เออค่าน้ำนมแม่ ร้องได้ปะเอาร้องเลย
ได้
อ่ะฉ่อยก็ได้อะไรก็ได้เอาเลย
อ่าร้อง
เอาเอาเป็นค่าน้ำนมไหมคะ
อ่ะได้เลย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแปลัง
เต็มเสียงเลยลูก
เมื่อยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเป ไม่ห่างเงินเฮ ไปจนกา
อ่ะเล่นไอ้นี่ให้หน่อยเล่นไอ้นี่หน่อยเล่น
ย
อ่าเล่นเป่า
หน่อยพอแล้วอ่ะเล่นนี่เลยนี่อ่ะเล่นอะไรได้อ่ะเป่า
เป่า เอาเป่าเพลงขึ้นดีๆขึ้นดีๆเอาเอานี่ขึ้นสิจะไปกดไปทำไมอ่ะเออเออเอาขึ้นนี่เป่าเลยเพลงอะไรเป่า
เป่าค่าน้ำนม
เออ
อ่ะ ผ่านไปแล้ว
เอาเอาเป่าไปเรื่อยอันนั้นไม่เอานั้นเอาไม่เอามาก็ปล่อย
อีกตัวหนึ่งค่ะ
เอออันนั้นไม่ต้องกดไปเออ
โอเคโอ